คลิปที่ทุกคนจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ บางส่วนผมตัดมาจาก stream สดนะครับ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ Twitch ที วี Neo KongDoIT นะครับ อย่าลืมไปกด Follow กันด้วยนะครับ ล็อกเครื่อง รูน ป๊อป โนวัน สี่ perk พวกนี้นะครับ พวกมันเคยเป็น meta ในยุคเก่ามาก่อนครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ perk ทั้งสี่นี้เนี่ย ก็ได้โดน nerf เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย ผมจะเอา meta ยุคเก่าเนี่ย มาลองเล่นในยุคนี้ดูครับ ดูซิว่ามันจะพอเล่นได้ไหม ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่ดูอยู่ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับอยู่กันกับเกม Dead by Daylight ก็ตามที่ผมพูดไปเลยครับ ผมจะเอา meta เก่ามาเล่นในยุคนี้ดู อ่า โดยล็อกเครื่องเนี่ย ตอนที่มันโดน nerf เนี่ย ก็คือหลังจากเราทำเซอร์ล้มเนี่ย perk มันอยู่ทำงาน แล้วก็ rune เนี่ย จากเดิมอ่ะ มันลดสองร้อยเปอร์ ก็ nerf ลงเหลือร้อยเปอร์ แล้วเกิดว่าเราทำเซอร์ตายเนี่ย perk อยู่ทำงาน แล้วก็ป๊อปจากเดิมอ่ะ ถีบปุ๊บลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าถีบปุ๊บเนี่ยลด ยี่สิบ เปอร์ของความคืบหน้าปัจจุบัน แล้วก็โนวันเนี่ย มันก็ยังตีทีละล้มเหมือนเดิม แต่เพิ่มเงื่อนไขที่ทำให้เซอร์เห็นออร่าของ โทเทมไฟของ perk เนี่ย เพื่อทำให้เซอร์แก้ทาง perk นี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ครับ ผมก็จะลองเอาอันเนี้ยมาลองเล่นดูครับว่ามันยังเล่นได้ไหมมันยังเล่นไหวไหม ไป let's go ร้านเหล้าของคนที่ตายไปแล้วครับ คล้ายๆรายการยืมเพื่อนแหละ <laughs> นี่แน่ ไปดักก่อน มั่วๆแหละ ฮันแน่ เลยครับ รีบร้อนไปหน่อย เป็นวัยรุ่นใจร้อน นี่ก็ใจร้อนอีกแล้ว เรียบร้อย
You're merely postponing the inevitable.
โอเค ตรงนู้น เรียบร้อยล้ม แต่ ส่วนล็อกเครื่อง
Seven minutes is all I can spare to play with you.
หายไปแล้ว ข้างบนน่าจะเสร็จไปถึงเครื่อง โอเค รูนหายแล้วครับ แล้วงั้นเราเหยียบเครื่องได้เลย อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง อื้อหือมากันเพียบเลยว่ะ มาโดดตามมาละ ไม่เจอ นี่แน่
Poor performance indeed.
อันนี้เรารีบไปหน่อย มาถึงเตอร์ โอเค เครื่องทำอาหารมีอยู่หนึ่งคน ปั่นได้ประมาณห้าสิบแล้ว นี่แน่ เอาเดินติดด้วยพี่ พี่ใจเย็น อือหือนิดเดียว แต่อย่างว่าแหละพุ่งแรกมันสั้นอยู่แล้ว บอกเลยตาเนี่ยรูนไม่ค่อยได้ใช้ แต่ป๊อปคือใช้ได้อยู่
Just getting started.
ช่วยไป เดี๋ยวขอหยิบเครื่องก่อน คือถึงแม้จะเป็นเซต perk เซตเก่านะครับ แต่ความใหม่ ไม่สิ ความที่ยังเหมือนเดิมก็คือ perk คำสาปก็ยังระเบิดง่ายเหมือนเดิม ยุคใหม่ครับ แต่บางอย่างก็ยังเหมือนเดิมครับ เสียงเจ็บ ไม่อยู่กันก็โดนไปก่อนหนึ่ง
Too bad you won't make it much further.
แผล โอเค เครื่องระเบิด ไม่มีใครมาแก้ อันแน่ ไม่อะไม่ได้หรอก เดี๋ยวขอเหยียบเครื่องก่อน ไปไหนไม่รู้ละ โอเค นี่นะ
A few moments later.
อย่างว่าอะไรนะป๊อปมันคงไม่ได้ส่งผลมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ
I'll see you dead.
เมื่อก่อนคือถีบครั้งหนึ่งคือเครื่องลดไปยี่สิบห้าเลยอะซึ่งมันเยอะมาก น่าจะเสร็จ เครื่องมันเสร็จ อาจจะต้องซ้ำวิกตอริโอไม่ไม่ไม่ก็ไอ้นี่ละ เม็ก เม็กเหรอ เม็กใช่ไหม นี่ไงอ้าวเฮ้ยเฮียอะไรวะ
Playtime is over.
นี่แน่
Is that all you have?
บล็อกไปเลย เรียบร้อยครับ เก็บได้หนึ่งคน แล้วเหลือหนึ่งเครื่อง เต๋าโอเค อยู่ตรงนี้ โอโนวันทำงานละ เฮ้ยเจอแล้วหนึ่ง โอเคคนนี้เขาใกล้ตายด้วย ทึบไปหมด
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อยล้มไปเลย เฮ้ย ตรงนั้น ไม่รู้ทันเปล่านะ
I tire of wasting my time with you.
เฮ้ย ตรงนี้ เหมือนมีรอยเท้าอยู่ นั่นไงล่ะ ทางซ้ายก่อนเลย อือหือ ไม่มีของจริงว่ะ โอ้โห ไม่ใช่ไม่มี มันไประเบิดโนวันทิ้งนี่เอง มา เข้ามาทางนี้เปล่า โอ้โห แม้แต่รอยก็ไม่เห็น สักแอะ เรียบร้อย รอบสองครับ รอบสอง โอเค เห็นแล้ว เขา เขาเปิดประตูออกไปแล้ว โอเค ตอนนี้เก็บไปสองคน ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการเล่นเซต perk meta เก่าในยุคนี้นะครับ สำหรับผมนะ บาง perk เนี่ย มันก็ยังใช้ได้อยู่ในยุคนี้ครับ อะอย่างล็อกเครื่องเนี่ย ถึงแม้ว่าทำเซอร์ล้มปุ๊บ perk อยู่ทำงานปั๊บ แต่มันก็พอช่วยให้เครื่องไหลช้าลงตอนต้นเกมได้อยู่ครับ และบวกกับว่าตอนที่เครื่องมันล็อกเนี่ย เซอร์ก็ต้องแบบว่าหาเครื่องปั่นไฟถูกปะ มันก็พอช่วยให้บีบเซอร์เข้ากลาง map ได้ทางอ้อมครับ ซึ่งพอเซอร์มาหาเครื่องในกลาง map เนี่ย เราก็มีโอกาสเจอเซอร์ได้ง่ายขึ้นครับ มันก็พอช่วยได้อยู่ ส่วน rune เนี่ย คือมันไม่ค่อยก่อกวนมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนนะ พอปล่อยมือปุ๊บ เครื่องหายไปเลย auto สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ patch นี้อ่ะ มันลดลงไปตั้งครึ่งหนึ่ง ซึ่งพอลดไปครึ่งหนึ่งเนี่ย มันแทบไม่มีผลอะไรเยอะนะ คือแบบไม่ต้องไปนึกถึงแบบว่ามันเป็นโทเทมไฟหรือว่า พอเซอร์คนหนึ่งตายแล้ว perk หายหรอกครับ แค่ร้อยหนึ่งอะผมมองว่า มันก็ไม่ได้มีผลมากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ส่วนป๊อปครับ ถ้าถ้าถีบเครื่องที่ปั่นได้เยอะอะ คือมันลดเยอะตามนะ แต่ถ้าเกิดถีบเครื่องที่ปั่นได้น้อยอะ คือมันมีผลน้อยมาก อย่างเช่นนะ ผมถีบเครื่องที่ปั่นไปสามสิบอะ มันก็ลดลงเพียงแค่หกหรือยี่สิบสี่ แต่ถ้าเกิดว่าถีบเครื่องที่ปั่นได้เก้าสิบอะ มันก็ลดไปสิบแปด ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราถีบเครื่องที่ปั่นได้แรงนะ ผมว่าเซอร์อะก็ยังแบบต้องเสียเวลาปั่นไฟเพิ่มอะ ส่วนโนวันครับ คือโนวันอะมันยังตีเซอร์ล้มได้ดีอยู่ครับ แต่ perk มันจะใช้ได้นานมากน้อยแค่ไหนอะ มันขึ้นอยู่ว่าเซอร์เนี่ยจะหาโทเทมไฟได้เร็วแค่ไหนครับ และด้วยความที่ patch ปัจจุบันน่ะ มันก็แสดงออร่าให้ perk นี้เห็นแล้วด้วย ซึ่งผมมองว่าโนวันเนี่ย มันยังใช้ได้อยู่ครับ แต่มันจะหายไปเร็วช้าขนาดไหนอ่ะ อันนี้คือขึ้นอยู่กับเซอร์เลย ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการเล่นเซต perk meta เก่าในยุคนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ